ถ้าเป็นภาวะโดยปกติของ Phuket นะครับซึ่งมีนักท่องเที่ยวมาเยือนประมาณปีละกว่า 14 ล้านคนเนี่ยเป็นการจราจรที่หนาแน่นมาก การจะเดินทางไปในที่ต่างๆเนี่ยต้องเผื่อเวลามาก มีโครงการที่จะทำระบบขนส่งมวลชนหลายรูปแบบเลย แต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังไม่เป็นที่ยุตินะครับว่าจะเลือกวิธีการแบบใด เพราะฉะนั้นเนี่ยหากมีระบบท่องเที่ยวในเมืองที่ใช้ระบบสาธารณะนะครับแทนที่จะเป็นรถยนต์ส่วนตัวของแต่ละคนเนี่ยผมว่าการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อย่างเนี้ยนะฮะการทอดทัศนาเมืองเก่าแบบนี้จะทำให้มีความสุนทรีมากขึ้นเยอะเลยครับ
And with the Public Debt Management Office from the Ministry of Finance and also the support of the French Embassy, AFD organized three workshops here in Thailand with some experts coming from France. Further to these three workshops, OTP requested AFD for a technical cooperation specifically on the Phuket LRT project and focusing mainly on the complementary studies, but also on the environmental issues and heritage preservation. Well, the objectives are simple, but are crucial. Of course, for the benefit of the population, important is to reduce the traffic jam. And also for the Phuket government and city is how to develop a green and a sustainable system of mobility in Phuket. It was important how to enhance heritage in the old town of Phuket. This project is perfectly aligned with the strategy of AFD in Thailand, which aims in fact to support the country towards a greener and more sustainable development, particularly in reducing GHG emission. And urban mass transport, like the LRT in Phuket, participates to this goal.
กระทรวงคมนาคมได้มอบหมายให้ทางสนข.นะครับนำผลการศึกษาในส่วนนี้นะครับไปพิจารณาร่วมกับทางรฟม.อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะครับที่ทางโครงการสุเทได้เสนอนะครับคือการเชื่อมโยงนะครับการคมนาคมขนส่งนะครับในพื้นที่ ฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกของเกาะ Phuket เรื่องของการพัฒนาเคเบิลคาร์ที่ให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัด Phuket เนี่ยมันมีความเหมาะสมและก็สอดคล้องกับการพัฒนาในสถานการณ์ปัจจุบันของ Phuket และสถานการณ์โลกนะครับ เราถือว่าจุดนี้ ทางทีมที่ปรึกษาของ AFD สร้างประโยชน์ให้กับการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะในเมือง Phuket มาก โดยเฉพาะในด้านของ Sustainable Mobility ใน Phuket ร่วมไปกับการพัฒนา แล้วก็ save แล้วก็อนุรักษ์มรดกที่มีอยู่ใน Phuket รวมทั้งการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่จะเกิดขึ้นใน Phuket เราเชื่อว่าโครงการสุธีเนี่ยจะสร้างประโยชน์นะครับในเรื่องของการพัฒนานะครับการอนุรักษ์นะครับการเดินไปด้วยกันระหว่างระบบขนส่งนะกับชีวิตชุมชน และก็มรดกนะครับของ Phuket ที่มีอยู่ในปัจจุบัน
รถรางใช่ไหมมันก็จะช่วยให้ได้ ให้นักท่องเที่ยวหรือว่าคนพื้นเมืองเนี่ยที่ไม่มีรถเมล์ประจำทางเนี่ยจะสะดวกขึ้นเยอะแต่คนเฒ่าคนแก่ถือข้าวถือของบ้างอะไรเนี่ยก็สะดวก
ไม่ว่าจะมีรถส่วนตัวรถมอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าสาธารณะควรจะต้องมี เราก็สามารถที่จะกำหนดเวลาได้ เราก็จะทำอะไรได้มากเยอะ ใช่ไหมคะ นักท่องเที่ยวก็เหมือนกัน
ขึ้น ได้ อย่างเมื่อก่อนนี้ที่กรุงเทพก็มีก็เป็นนักเรียนก็ขึ้นรถราง มีรอบเมืองเลยสายรอบเมืองสายนู้นสายนี้ไปไหนสนุกมาก แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ถูก
ซึ่งแสดงสีแดงๆที่ท่านเห็นเนี่ยคือ Old Town Station นะคือที่ตั้งสถานี ระบบขนส่งมวลชนที่อยู่ใจกลางเมืองนะครับหากโครงการนี้ สำเร็จแล้วเนี่ยท่านจะเห็นว่าทัศนียภาพในเมืองเนี่ย จะเหมือนมหานครใหญ่ๆในหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับ Phuket วันนี้จะเป็นการนำรถเข้าไปซึ่งส่วนใหญ่เป็นรถส่วนตัวนะหากมีขนส่งมวลชนปุ๊บรถหายไปฮะกลายเป็นถนนที่คนเนี่ยเดินกันได้และการเที่ยวชมเมืองเก่าหากได้เดินเที่ยวชมเมืองเนี่ยจะมีความสุขมากๆเลยฮะ
Challenge ถัดไปนะครับความท้าทายถัดไปก็จะเป็นเรื่องการประสานงานกับหน่วยงานในท้องที่นะครับโครงการรถไฟฟ้าของเราเนี่ยมีเส้นทางที่จะผ่านเข้าไปในถนนของกรมทางหลวงนะเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าทางหลวงหมายเลข 402 เนี่ยก็ถือว่าเป็นเส้นทางหลักในจังหวัด Phuket ซึ่งการขอใช้พื้นที่เนี่ยก็จะต้องดำเนินการมีมาตรการป้องกันที่อย่างเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์แบบแม้แต่ตัวเคเบิลเองถ้ามันเป็นสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นระบบรถไฟฟ้าที่ให้บริการเดินทางต่อผู้โดยสารได้อย่างมีประสิทธิภาพเราก็ยินดีที่จะเปิดรับที่จะนำมาใช้ในระบบของเราครับ
Well, the will of AFD here in Thailand is to support the Thai authorities' policies in urban transport. And of course, we would like to continue to support this project in Phuket that we started with OTP, with the authorities in Phuket, with the MRTA as well, the Ministry of Finance, with TICA. And also, just to know that the Group AFD here in Thailand can finance and can support the public sector, but as well the private sector. And we would be keen on having a first successful story in Thailand on the urban transport. ขอบคุณมากครับ.